สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาไขความลับนะคะภายใต้ Chart ดวงเกิดของเรากันนะคะทำไมนะแม่หมอถึงพูดว่าความลับภายใต้ Chart ดวงเกิดนะคะก็เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอจะมาพูดในวันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ได้แสดงอยู่ใน birth chart ของเรานะคะแต่ก็ถือว่ามีความสำคัญนะนะคะในการทำนายดวงทั้งทาง birth chart แล้วก็ทาง timing technique นั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าทางโหราศาสตร์ตะวันตกดั้งเดิมนั้นนะคะย้อนไปเมื่อหลายพันปีก่อนนะนะคนนะคะใช้วิธีการสังเกตดวงดาวนะคะด้วยตาเปล่านะคะซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยในทางโหราศาสตร์ดั้งเดิมนั้นจะมีการใช้ดวงดาวเพียงเจ็ดดวงนะคะก็คือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะคะเพราะว่าดาวเหล่านี้เนี่ยนะคะเป็นดาวที่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะซึ่งในทางโหราศาสตร์ตะวันตกเรียกว่า visible planet นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่า คนสมัยก่อนเนี่ยมีการสังเกตดวงดาวนะคะด้วยตาเปล่าดังนั้นเนี่ยการส่องแสงสว่างของดวงดาวก็มีความสำคัญกับการใช้ทำนายดวงเหมือนกันนะคะเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาจะใช้ความสว่างของดวงดาวนะคะเป็นตัวกำหนดอิทธิพลของดาวดวงนั้นๆนะคะยิ่งถ้าเกิดดาวดวงไหนยิ่งสว่างสีสวยใสนะคะดาวดวงนั้นก็จะเป็นดาวที่ส่งผลดีกับดวงมากๆนั่นเองนะคะแต่ดวงดาวนะคะก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้มีเพียงแค่เจ็ดดวงเท่านั้นนะคะที่ใช้ในการทำนายดวงกันนะคะใน Chart ดวงเท่านั้นนะคะเพราะถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยดวงดาวบนท้องฟ้านะคะมีทั้งดาวที่เดินโคจรนะคะแล้วก็ดาวที่หยุดนิ่งกับที่นะคะซึ่งคนสมัยก่อนได้แบ่งรูปแบบของดวงดาวออกมาอีกนะคะเป็นดวงดาวที่มีการเคลื่อนที่หรือในภาษาโหราศาสตร์ตะวันตกเรียกว่า wandering stars นะคะซึ่งก็เป็นดวงดาวที่เรารู้จักและใช้ในการทำนายกันอยู่แล้วล่ะนะคะก็คือดาวเจ็ดดวงหลักๆที่กล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะคือดวงดาวที่หยุดอยู่กับที่นะคะหรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่า fixed star นั่นเองนะคะซึ่ง วันนี้เราจะมาพูดถึง fixed star กันนะคะซึ่งตัว fixed star เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ powerful เหมือนกันนะคะในการทำนายดวงทาง birth chart แล้วก็ในเรื่องของ timing technique นะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเน้นกันในเรื่องของใน birth chart ของเรานะคะซึ่งตัว fixed star เนี่ยเราจะไม่สามารถนะคะที่จะมองเห็นได้ใน birth chart ของเรานะคะเขาจะไม่ได้มีขึ้นมาใน birth chart ของเราเหมือนกับดาวดาวปกติที่เราใช้ทำนายดวงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า fixed star คืออะไรอธิบายแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะก็ต้องบอกว่าเขาเป็น constellation นะคะหรือเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้าทั้งสิบสองราศีนั่นแหละนะคะซึ่งนะคะเขาถูกเรียกว่า fixed star นะคะก็อย่างที่บอกไปเพราะว่าเขาไม่เคลื่อนที่นะคะซึ่งก็ใช้กฎเดียวกันกับตัว wandering star เหมือนกันก็คือดวงดาวไหนนะคะที่ยิ่งส่องแสงสว่างนะคะก็จะยิ่งมีความสำคัญและส่งผลกับดวงมากๆนะคะซึ่งตัว fixed star เนี่ยนะคะที่ใช้นั้นอาจจะเป็นดวงดาวที่ต้องบอกว่าอยู่ใกล้เส้นวงโคจรนะคะของดาวทั้งเจ็ดดวงหรือเส้น ecliptic นั่นเองนะคะเดี๋ยวนะคะจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะ สมมุตินะคะอย่างเช่น fixed star ดวงหนึ่งนะคะที่สำคัญและส่งผลดีกับดวงดาวนะคะที่เอ่อเขาจะมีชื่อว่าสปีกานะคะดวงดาวดวงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาราศีตุลนะคะหรือดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ คือดาวแคสโตนะคะที่อยู่ที่ สิบเก้า องศาราศีกรกฎนะคะซึ่งลักษณะนิสัยเนี่ยปกติและลักษณะนิสัยของ fixed star เนี่ยนะคะก็จะถูกอธิบายด้วย Wandering Star สอง ดวงเสมอนะคะอย่างเช่นตัวสปีกาเนี่ยก็จะเหมือนกับ ดาวอังคารกับดาวพุธนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้ในการดูพื้นดวงนั้นนะคะเราก็จะดูว่ามีดาวดวงไหนไหมนะคะที่โคจรนะคะที่เกิดดาวในพื้นดวงของเราเนี่ยเข้าไปกุมกับ fixed star เหล่านี้บ้างนะคะอย่างเช่นสมมุตินะคะ แคสโตใช่ไหม ที่อยู่ที่ สิบเก้า องศาราศีกรกฎนะคะต้องบอกว่าเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องของความโชคดีมากๆนะคะดังนั้นเวลาถ้าเกิดว่าใครมีดาวอาทิตย์นะคะหรือมีดาวดวงอื่นๆเข้ามากุมอยู่ในองศานี้พอดีในลักษณะที่กุมพอดีเป๊ะนะคะต้องเป๊ะเท่านั้นที่ศูนย์องศานะคะก็จะเหมือนกับว่าชีวิตคนนั้นเหมือนมีพรมแดงปูปูไปเลยรอให้เราเดินกันเลยทีเดียวนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะคะปกติของพื้นดวงเกิดก่อนเพราะไม่งั้นถ้าเกิดคนเกิดวันเดียวกันทั้งหมดก็โชคดีเหมือนกันทั้งหมดถูกไหมคะแค่ดาวอาทิตย์เข้าไปกุมกับโอ้โหตัวแคสโตที่ สิบเก้า องศาราศีกรกฎอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณต้องเข้าใจในเรื่องของพื้นดวงหลักๆก่อนว่า Chart ดวงนี้นะคะเขาจะสื่อถึงอะไรหรือว่าเป็นในลักษณะไหนนะคะแล้วเราถึงจะใช้ตัว fixed star เนี่ยนะคะในการเข้ามาช่วยนะคะในการทำนายดวงนะคะเพื่อให้ดวงเรามันมี depth มากยิ่งขึ้นนะคะมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันในการใช้ดูพื้นดวงแล้วก็ใช้ในเรื่องของ การควบคู่กับ timing technique นะคะอย่างเช่นปีที่ ควีนอลิซาเบธนะคะที่พระราชวังถูกไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นก็เหมือนกับว่าพื้นดวงของเขาเนี่ยนะคะมีดวงดาวที่เขาไปกุมกับองศาของ fixed star ที่ไม่ดีนะคะเป็น fixed star ที่เขาเรียกว่าเป็น ดาวที่ส่งผลในเรื่องของความโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ในปีนั้นเนี่ยนะคะ ดาวในเรือนบ้านนะคะในเรือนที่อยู่นะคะของควีนอลิซาเบธอ่ะเขาได้ progress เข้ามาโดนตรงนั้นพอดีแล้วก็เส้น ไอ ซี ของเขากุมกับที่เอที่องศาที่ fixed star ตรงนั้นอยู่พอดีนะคะเลยทำให้เกิดไฟไหม้แบบเนี้ยนะคะคือมันก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะในลักษณะของรายละเอียดนะคะในในดวงของเรานะซึ่งดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นจุดที่ว่าความละเอียดของพื้นดวงนั้นนะมันไม่ใช่มีแค่ว่าดวงดาวนะคะแต่ละดวงอยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเป็นยังไงนะคะซึ่งแต่ละองศานะคะมีดาวพวกนี้อะค่ะสถิตอยู่นะคะในแต่ละองศาของแต่ละราศีอย่างที่บอกอย่างเช่นแคสโตดาวที่ดีที่สุดอยู่สิบเก้าองศาราศีกรกฎนะคะหรือว่าสปีคานะคะอยู่ที่ยี่สิบสามองศาอยู่ที่ราศีตุลนะคะอันเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่เราจะสามารถใช้ดูดวงของคนคนนั้นได้ด้วยว่าเขาจะเป็นคนในลักษณะไหนแล้วเส้นทางเดินชีวิตของเขานะเขาจะโชคดีไหมนะคะหรือว่ามีอุปสรรคนะคะทีนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าสำหรับ คนนะคะที่อยากจะศึกษาลงลงลึกในเรื่องของ birth chart นะคะในเรื่องของการที่รู้แค่ดาวแค่ เจ็ดถึงสิบ ดวงเนี่ยนะคะในคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตก Advanced ในเดือนนี้นะคะแม่หมอนะคะจะมีสอนนะคะเพราะอย่างที่บอกเราเป็นคอร์ส Advanced นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะมีการลงลึกรายละเอียดในเรื่องของ Birth Chart นะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งก็จะสอนในเรื่องของ fixedstars ด้วยนะคะในชาร์ตนี้อย่างละเอียดนะคะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจนะคะสามารถนะคะทักมาสอบถามรายละเอียดในเรื่องของการเรียนดูดวงได้นะคะเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะนะคะที่ Line OA at upk สามแปดเจ็ดหนึ่ง s นะคะซึ่งรายละเอียดการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะในคลิปนี้นะคะแล้วก็จะได้รู้จักกับว่าโหราศาสตร์นะคะไม่ได้มีแค่ดวงดาวนะคะที่เราเห็นในพื้นดวงเท่านั้นนะคะแต่ยังมีอะไรซ่อนอยู่ภายใต้ Chart ดวงนี้อีกมากมายเหลือเกินนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ